อย่าไว้วางใจ คุณไปดูต้นทุเรียนของคุณนะ คุณเห็นใบสวยทุกอย่าง อย่าไว้วางใจ
เรามีวิธีการดูโรคฟิวซาเรียมได้ยังไงคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นเนี่ยเป็นฟิวซาเรียมแล้ว ดูยังไง
ดูง่ายๆเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ลาแทมเอนเธอร์อยู่แล้วนะครับฟิวซาเรียมเนี่ยดูง่ายๆก็คือลักษณะใบเนี่ยเขาจะลู่ลง มันอาจจะเป็นแค่เป็นบางพุ่ม หรืออาจจะเป็นทั้งต้นเลย ใบมันจะเหมือนเราไม่ได้รดน้ำมันจะเป็นที่ใบแก่นะครับใบแก่มันจะลู่ลงเหมือนใบเพสลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีลักษณะอาการอย่างนั้นให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นฟิวซาเรียมหรือดูที่ใต้ท้องกิ่ง มันจะมีสปอร์สีขาวอยู่ หรือสปอร์อาจจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนั่นคือระยะขยายพันธุ์ของเขาถ้ามีลักษณะอาการอย่างนี้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นฟิวซาเรียม
ทีนี้เสริมนิดหนึ่งทุกคนจะมองว่าฟิวซาเรียมเนี่ยมันเป็นเชื้อราธรรมดาปกติไม่น่ากังวล แต่จริงๆมันไม่ใช่ รู้ไหมว่าฟิวซาเรียมเนี่ยมันอยู่ข้ามปีเลยนะที่มันอยู่ข้ามปีได้เหมือนกับมันใส่เสื้อเกราะก็คืออยู่ใต้ biofilm เนี่ยสารเคมีต่างๆ ไม่สามารถที่จะทำลาย biofilm ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันแรงปั๊บมันอยู่ใต้ biofilm ถึงบอกว่าถ้าวันนี้ฝนตกสัก3ชั่วโมงเนี่ยฟิวซาเรียมเนี่ยมันอาละวาดเลยนะความชื้นเพียงพอแล้วมันก็ขยายพันธุ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนคือขยายพันธุ์เลยเพราะมันอยู่มานานแล้วอย่างน้อยๆอยู่มา6เดือนหรือปีหนึ่งแล้วอะพอชื้นน้ำฝนปั๊บมันขยายพันธุ์ขยายพันธุ์มันมี2อย่างหนึ่งขยายพันธุ์โดยใช้เพศมันก็มีเพศผู้เพศเมียอีกอย่างหนึ่งก็คือขยายพันธุ์โดยใช้สปอร์ก็คือเส้นใยเนี่ยก็กลายเป็นอับสปอร์ก็กลายเป็นสปอร์ออกมาแล้วระบาดได้เร็วมากฟิวซาเรียมระบาดได้เร็วมากเชื่อไหมว่าคืนเดียวเนี่ยทั้งสวนเนี่ยหมดเลยสาเหตุทั้งสวนหมดเพราะอะไรเพราะว่าทุกๆกิ่งทุกๆต้นอ่ะมันมีเชื้อฟิวซาเรียมฝังตัวอยู่แล้วโดยที่มันไม่ได้แสดงอาการออกมาเลยอย่างที่เคียงว่าเนี่ยคุณจะเห็นใต้ท้องกิ่งคล้ายๆเส้นขาวๆนะ
เร็วขนาดไหน
เส้นใหญ่
เส้นใยยังไม่เห็นเส้นใยทีเดียวเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าบางอันเนี่ยมันจะเห็นเป็นริ้วเลยนะริ้วนั่นคือโอ้มันฝังตัวมากแล้วไอ้บริเวณตรงนั้นน่ะนะ
คือเป็นริ้วๆเนี่ยไม่ใช่ว่าต้นกำลังจะเติบโต
ไม่ใช่พอริ้วๆตรงนี้ผมจะสื่อให้ฟังว่าริ้วๆตรงนี้ถ้าคุณไปถากเปลือกออกคุณจะเห็นเลยข้างในเนี่ยบางส่วนเป็นสีน้ำตาลบางส่วนเป็นสีขาวนวลอันไหนที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยตรงนั้นนะคือท่อน้ำท่ออาหารถูกทำลายแล้วส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อสีขาวนวลน่ะนั่นยัง virgin อยู่ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณไม่ได้รักษาฝนมาปั๊บเนี่ยไอ้ตรงที่สีขาวนวลน่ะระบาดไปหมดเลยแค่คืนเดียวหมดไปทั้งสวน
งั้นสรุปให้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะว่าการป้องกันแล้วก็รักษาฟิวซาเรียมเนี่ยต้องใช้อะไร
ครับ
วิธีป้องกันและรักษาเนี่ยถ้าเป็นเยอะๆอยู่แล้วและสามารถฉีดยาได้ให้ใช้ดีบิวน้ำก่อน ฉีดฆ่าเชื้อทั้งหมดก่อนนะครับสัก2รอบแต่ถ้าสมมุติฉีดไม่ได้เลยใช้ยาอะไรไม่ได้เลยฉีดไม่ได้เนี่ยให้แนะนำให้ใช้ดีบิวบาร์ต้นละ8แท่งไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ปัก8แท่งหมดครับปักให้รอบทรงพุ่มเลยนะ
ความถี่ต้องปักทุกกี่วันคะ
ควรจะปักทุก15วันครับ15วันสมมติว่านับตั้งแต่วันแรกวันนี้ปักวันนี้อีก15วันปักอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเร็วมันจะช่วยได้เร็วมากแล้วก็อย่าปักเฉพาะต้นที่เป็นนะอยากจะให้ปักทั่วทั้งแปลงเลยเพราะว่าถ้ามี1ต้นเป็นหมายความว่ายังไงหมายความว่าในละแวกนั้นทั้งหมดเนี่ยมีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกัน
ก็เมื่อกี้ถึงผมบ้างเนี่ยก็มันฝังตัวอยู่ตรงนั้นแล้วทุกกิ่งทุกต้นเป็นแต่ไม่ได้แสดงอาการออกมาก็คืออย่างเช่นว่านี่แหละ
อีกนิดนึงก็คือ ใครที่ใช้ลาแทมแอนเธอร์อยู่เป็นประจำเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นฟิวซาเรียมหรอก แต่ถ้าสมมุติว่าใช้อยู่ประจำและมีต้นไหนบางต้นดูง่ายๆนะครับ ถ้าต้นไหนรู้สึกว่ามันสลดกว่าต้นชาวบ้านเขาอะอันนี้ปักเลยอย่ารอครับ เพราะแสดงว่าต้นนั้นอะเป็นฟิวซาเรียมลาแทมแอนเธอร์ไม่ได้ช่วยเรื่องฟิวซาเรียมดีบิวกับดีบิวบาร์เท่านั้นที่จัดการเรื่องฟิวซาเรียมได้
เสริมนิดนึงอย่าไว้วางใจ คุณไปดูต้นทุเรียนของคุณนะ คุณเห็นใบสวยทุกอย่าง แต่ถ้ามีอาการเป็นริ้วๆ คุณสันนิษฐานได้เลย อันนั้นอ่ะเริ่มมีอาการป่วยของโรคเบื้องต้น ต้องเตรียมไว้เลยนะดีบิวบาร์หรือว่าแอนเทอราแทมคุณเตรียมไว้เลยนะครับ